อ๋อ test 1 2 3 mic test mic test ไม่ปกติดีงั้นเริ่มเลยกับ demo ของวันนี้ ซึ่งไม่ใช่roguelite แล้ว แต่เป็น Builder เกมนี้ชื่อว่า Hell Builder จะเป็นเกมสร้างนรก ซึ่งเกมเนี่ยจะให้เราขยายออกไปเรื่อยๆ เราจะต้องสร้างติดกับตึกหรือบล็อกเดิมที่เราสร้างไว้ ไม่สามารถสร้างไกลๆได้นะ แล้วแต่ละตึกก็จะมีข้อกำหนดว่าจะต้องมีตึกนู้นตึกนี้อยู่ข้างๆด้วยถึงจะสร้างได้ แล้วเวลาสร้างไปถ้ามีตึกนู้นตึกนี้อะไรอยู่ข้างๆ จะได้ทรัพยากรในการสร้างตึกหรือโซขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถสร้างตามใจได้ เราต้องวางแผนในการสร้างให้ดี เพราะว่าสร้างแล้วไม่สามารถลบได้ด้วย มาดูตั้งค่ากันก่อน ก็จะมีแค่เสียงนะกับปรับโหมด Windows แล้วก็ Camera Shake ซึ่งโหมด Windows เนี่ย ผมปรับเป็น Full Screen แล้วอัดเมาส์ในจอเกมผมหายอ่ะ ผมก็เลยปรับเป็นโหมด Windows เพื่อเล่นแทน ซึ่งเกมนี้มันจะมีโซก็คือค่าสร้างตึกต่างๆ อยู่ด้านบนที่เป็นรูปวิญญาณ เวลาเราจะสร้างอะไรมันก็จะเขียนชัดนะว่าบวกหรือลบเท่าไหร่เมื่อสร้างสิ่งนั้นไปแล้ว ซึ่งการชนะด่านก็คือทางขวาจะมีเขียนโกอยู่เราจะต้องตั้งตึกให้ครบตามนั้น แต่ละตึกมีวิธีปลดล็อกอยู่สามารถเอาเมาส์ไปชี้ดูได้เลย การสร้างก็คือจิ้มบล็อกที่ต้องการ แล้วมันก็จะมีการ์ดขึ้นมาให้เลือกว่าสร้างอะไรได้บ้างตรงนั้น ก็ต้องดูข้อกำหนดของตึกด้วยนะ ถ้าข้อกำหนดไม่ถูกต้องมันก็จะไม่ขึ้นมา ซึ่งการสร้างเนี่ยมันจะเขียนว่าถ้าเราวางลงไปจะบวกโซอะไรได้เท่าไหร่ก็ดูให้ดีก่อนกด เพราะว่ากดแล้วลบไม่ได้นะ อันนี้ย้ำลบไม่ได้ แล้วแต่ละตึกที่ผลิตโซเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่ต้องการต่างกันอย่างเช่น ผมสร้างที่ตัดไม้ไปที่เป็นที่ตัดไม้ มันก็ต้องการต้นไม้รอบๆ ถึงจะเพิ่มโซให้เรา หรือที่ตักลาวาอันนี้ก็จะเพิ่มโซให้ถ้ามีลาวารอบๆ ซึ่งลาวาก็ต้องอยู่ข้างๆภูเขาไฟอีกที แปลว่าเราต้องสร้างภูเขาไฟก่อน ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นบั๊กคือตอนที่โกถึง 40% แล้วอ่ะ มันไม่โชว์ว่าจะต้องสร้างอะไรต่อเพื่อปลดล็อกขั้นต่อไปเนี่ย ผมก็เลยไปเปิดดู YouTube หาแล้วก็รู้ว่ามันต้องสร้างตึกอันหนึ่ง ก็เลยสร้างรอบๆให้ครบ แล้วก็สร้างตึกนั้นก็ผ่าน 40% มาได้ ซึ่งตึกส่วนใหญ่จะมีคอสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราสร้างซ้ำ เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนในการสร้างให้ดี ไม่สามารถสร้างเพิ่มไปเรื่อยๆได้ ซึ่งบางตึกก็จะมีเอฟเฟกต์อย่างเช่นสร้างอะไรแล้วมีให้สุ่มการ์ดขึ้นมาว่าเราจะสร้างตึกฟรี หรือว่าสร้างที่ไหนก็ได้โดยไม่มีข้อกำหนดอะไรประมาณนี้ ก็เลือกให้เหมาะกับการที่เราจะขยายนรกของเรา สรุป Hell Builder ก็เป็นเกมสร้าง แต่ว่าเราจะไม่ได้สามารถสร้างได้อย่างอิสระมาก เพราะว่าการสร้างจะถูกกำหนดให้สร้างแค่จุดที่ติดกับตึกของเราเท่านั้นไม่สามารถออกห่างไปกว่านั้นได้ นอกจากนี้ก็ยังมีข้อกำหนดของตึกต่างๆด้วยว่าเราจะต้องสร้างตึกนู้นติดกับตึกนี้ หรือว่าติดกับ2ตึกนี้อะไรแบบนี้ทำให้สร้างยากขึ้น แล้วก็ต้องบริหารโซก็คือค่าสร้างตึกต่างๆให้ดี เพราะว่าทุกครั้งที่เราสร้างตึกเดิมซ้ำๆโซที่ใช้สร้างตึกนั้นประเภทนั้นมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พอถึงจุดๆหนึ่งมันก็จะสร้างโซไม่คุ้มกับที่สร้างตึกแล้ว ส่วนเป้าหมายของเกมก็คือสร้างให้ครบที่กำหนดทางขวาเนี่ยแหละ ถ้าสร้างครบปั๊บเราก็จะจบเกมได้สำหรับ demo ก็มีเท่านี้แหละนะ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ ใครสนใจก็สามารถโหลดมาเล่นได้ แล้วก็ตัวเต็มก็ออกแล้ว ถ้าสนใจก็ซื้อได้เลย เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้ ก็ทางขวาก็มี achievement ของ demo อันนี้ให้ทำอยู่นะ ที่เห็นอยู่ว่าสีเขียวคือที่ผมทำผ่านไปในที่ผมเล่นเมื่อกี้ ส่วนสีแดงก็คือยังไม่สำเร็จ ก็ถ้าใครอยากเล่นซ้ำก็ลองพยายามทำพวก achievement พวกนี้ให้หมดก็ได้สำหรับตัว demo สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ ไว้เจอกันคราวหน้า ไปละ